สวัสดีครับผม ขอต้อนรับเข้าสู่ AzTH Channel นะครับ กับเดินเล่น episode ที่ แปด แล้วนะครับผม วันนี้เราจะมาเดินเล่นที่ถิ่นฐานชนเผ่าเฮมกันนะครับผม ตรงนี้ ที่ถิ่นฐานชนเผ่าเฮมเนี่ย ใน codex เขาบอกว่าเป็นหมู่บ้านที่ชนเผ่าเฮม อ่า ที่เป็นชนเผ่าป่าเถื่อนนะครับ แห่งเมเดียอาศัยอยู่ และดูเหมือนว่าไม่ค่อยจะต้อนรับคนภายนอกเท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้ ที่นี่ monster เยอะมากนะครับ ทั้ง สิบสี่ ประเภทนะครับ ถ้าตามดูจากในหน้าจอเนี่ยนะฮะ เยอะมากครับผม จะเดินสำรวจด้านในกันนะฮะ ลักษณะก็เป็นเหมือน เหมืองหินหรือเปล่าฮะ หินแล้วก็มีพวก สิ่งปลูกสร้างต่างๆ มีการขุดแร่เนาะนะ ถ้าดูจากข้างหน้า โอเค เดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือไอชนเผ่าเฮมนะครับจะอยู่ ด้านซ้ายเมเดียนะครับ ตรงข้ามกับวิหารแอลิกนะครับผม พื้นที่ค่อนข้างกว้างมากนะครับ มีสองฝั่งนะฮะ จะมีฝั่ง อีกฝั่งนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน โอเค ตรงนี้ก็เป็น อันนี้มันตีได้ครับตรงเนี้ย ลักษณะชนเผ่าเฮมเนี่ย ก็จะเป็นเหมือน ตัวเตี้ยๆปอมๆเนาะ สังเกตดูชนเผ่าเฮมจะใส่เป็นหมวก helmet เต็มนะครับผม เป็นหมวกเฮมแบบเต็มรูปแบบนะครับ อย่าง ไอ้นักซุ่มยิงคนนี้ฮะ ก็ไม่รู้จะมองเห็นทางหรือเปล่านะครับผม ปิดขนาดนี้ เข้ามาด้านในอีกหน่อยนึง ถ้าดูจะเป็น เหมือน อะไรวะ ซากอารยธรรมนะครับผม มีการขุดเหมืองเกิดขึ้นที่นี่นะครับผม ด้านใน จะมีสองโซนนะผม นี่เป็นโซนด้านบนกับโซน dungeon นะผม เดี๋ยว dungeon จะ ลงไปอีกทีนะครับผม เดี๋ยวเบื้องต้นเราสำรวจด้านบนนี้ก่อน นี่ก็จะเป็นชนเผ่าเฮมนะครับกำลังทำอะไรสักอย่าง แร่ที่เห็นจะเป็นพวกเหมือนอัญมณีนะฮะ หยกหรือเปล่า ไอ้แร่สีทองนะเรียกว่าอะไรวะ ซึ่งแตกต่างจากแร่ไอ้เหมืองแร่ร้างที่เรามาลักษณะจะเป็นเหมือนแร่พวกแร่โลหะนะครับผม ที่นี่จะเป็นเหมือนอัญมณีเนาะ ที่เขา สักการะอะไรกันก้มกราบกราบ กราบอะไรวะกราบรถเข็นเหรอ ได้บอก ทางนี้มันก็เข้าได้นะครับผม ทางเข้า dungeon อีกทางหนึ่งครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะ ไม่เข้าทางนี้ เราจะไปเข้าอีกทางนึงทางด้านบนนะฮะ จะได้ เดินกันแบบเต็มระบบนะครับผม มาทางขวานี่ก่อน ชนเผ่าเห็มตัวเตี้ยๆนะ เป็นคนแค่เลย เตี้ยๆป้อมๆแน่นๆนะ ภาพที่นี่ผมปรับเป็น remaster มันแตกๆตอนวิ่งนะฮะ ไม่ดูเป็นที่ map หรอกเพราะว่าผมไป ป่าแอดก็ไม่เห็นมีปัญหานะครับ นี่ก็เป็นเผ่าเฮมตัวหนึ่งตัวใหญ่หน่อยนะฮะ พี่แน่นแล้วผม มาแล้ว นี่ชาวแก๊ง กำลังเมาส์มวยอยู่ ที่จริงมอนมันก็เยอะนะฮะแล้วเป็นอีกหนึ่งแผนที่นะครับที่เป็นตำนานแล้วผมสมัยก่อนก็มีคนมาฟาร์ม ก็เป็นเรื่องเป็นราวนะเดี๋ยวนี้มันไม่มีละก็มาทำ quest หลัก นะครับ แล้วก็จบ ก็น่าเสียดายน่าจะไปทำประโยชน์อย่างอื่นได้มั้ง เนื่องจากว่าเดี๋ยวนี้มันสตาร์ทมาก็ผ่าน season มาก็เกียร์ก็ เยอะแล้วครับ ก็เลย ไปไกลฟินกันได้ ไม่ก็ลงอิสไอ อิสเซียอาร์คมาเนี่ยนะฮะนี่เป็นคุก คุกนะครับ ไปขัง โอเค เป็นการเจาะหินเข้าไปด้านในนะครับผม ขุดเข้าไปข้างในแล้วก็ทำเป็นตะแกรง มีแท่นอะไรวะ ตรงกลางนี้ ดูสิ อ๋อมีเตาเหมือนเตาหลอมนะฮะ น่าจะเป็นที่ผลิต อาวุธชุดเกราะนะครับผม บริเวณนี้นะฮะ มีช่างตีเหล็กด้วยเห็นไหม แล้วก็มีแท่นบด น่าเป็นบดอัญมณีหรือเปล่า กลมๆเป็นหินนะฮะ จะได้มาทำอะไรอยู่นะ โอเคเดี๋ยวลองปีนมาดูเตาก่อน เตาหลอมเตาหลอมปึ๊บ อืมนี่เป็นเตาหลอมฮะ หลอมอะไรวะ หลอมหินเหรอ ไม่รู้ว่าเป็นอัญมณีหรือว่าเป็นอะไรนะฮะ ข้างล่างเป็นเตาหลอม จะคล้ายๆกับไอ้เหมืองภูเขาไฟนะครับผมที่มันเป็นเตาหลอมมันก็มี ลาวาให้ความร้อนอยู่ข้างล่าง นี่ก็เป็นอีกหนึ่งจุดนะครับนี่มีการตีอาวุธกันนะฮะ ช่างตีดาบ กำลังซัดกันสีบวกยังดูเดือดนะฮะ ตรงนี้ก็เช่นกันตรงนี้จะเป็นโซนที่แปรรูปพวกพวกอาวุธชุดเกราะนะครับ เพราะว่า ชื่อก็บอกแล้วครับชนเผ่าเฮมครับผมเฮมก็หมวกเนาะ หมวกเหล็กเลยครับผม ตามนี้เลยชนเผ่าเฮม น่าจะตามชื่อหมวกที่เขาตั้งขึ้นมาเนาะ นี่ก็เตาหลอมอีกจุดหนึ่งนะ แต่มันใช้ไม้อยู่ข้างบนนี่มันไม่ละละไม่ไหม้หรอ เดี๋ยวเราจะ วิ่งแป๊บหนึ่งในด้านบนนะผมว่าข้างในก็เป็นข้างหน้าไอ้ตรงเนี้ยครับไอ้ถิ่นฐานชนเผ่าเฮลมันมันมันเข้าได้หลายทางนะฮะไม่ว่าจะเป็นเข้า dungeon หรือจะเข้า ด้านบนนะครับ เดี๋ยวผมหาทางลง dungeon ก่อนนะไม่ได้มานานเอาไปหลายปีแล้ว จะสัก หลายปีแล้วนะครับ นี้ไปไหนต่อวะ ชาวแก๊งมันมี monster เป็นอยู่ประจำจุดอยู่นะ ถ้าดูจากด้านนี้ข้างบนมันมันขึ้นได้นะฮะแต่ว่าเดี๋ยวผมหาทางขึ้นก่อน โอเค อันนี้ตัดมาเลยนะครับเพราะว่าผมมาเริ่มเดินใหม่ครับเพราะว่าไม่ได้มานานมากกว่าหลายปีครับสามสี่ปีแล้วมั้ง เกินกว่านั้นนะ ขึ้นไปด้านบนด้านบนอันนี้เริ่มใหม่นะครับ นี่ ทางไหนวะขึ้นบนนี้ ก่อนอื่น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 เดี๋ยวแวะตรงนี้ก่อน ใช่ตรงนี้ปะ สะพานข้ามผมจำได้มันเป็นสะพานข้ามนะแต่ว่ามันใช่ตรงนี้หรือเปล่า อ่าไม่น่าใช่ครับเดี๋ยว ตรงนี้มีชาวแก๊งเดี๋ยว คุยตรงนี้ก่อนอันนี้อะไรวะ ไม่น่ามีอะไร เดี๋ยวแวะคุยกับชาวแก๊งตรงนี้ก่อนนะฮะ มาเรียวมาเรียว ข้าทำค้อนได้ดีอ๋อ พวกเหล็กที่แข็งแกร่ง ได้ นี่เป็นพวกน่าจะเป็นช่างพวกช่างตี เหล็กนะครับผมของชนเผ่าเฮมนะครับ อืมคนนี้เป็นผู้จัดการโหนดนะครับคนนี้ชื่อว่าบาลาทันนะครับลานเซอร์นะครับก็คือคนนี้เขาบอกว่ามนุษย์กับชาวเฮมสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับ ก็กำลังดำเนินการก็คือเขาค่อนข้างซีกับชนเผ่าเฮมนะคนนี้ ตั้งแต่ชนเผ่าเฮมในสมัยเด็กๆนะครับก็มีความรู้จักคุ้นเคยชนเผ่าเฮมดีนะครับ บาลาทันลานเซอร์นะครับผู้จัดการโหนด เขาก็มีลูกศิษย์มากมายแล้วคนนี้ เป็นอาจารย์เลยแหละระดับ professor น่าจะอยู่มานานแล้ว มี quest มีอะไรให้คุยนะ ข้าเป็นสหายของบาลาทัน อันนี้ก็จะเป็นพวกเพื่อนๆของเขานะ บาลาทัน เอานี่ลูกศิษย์เขานี่คนนี้เลย ด้านในมีอะไรไหมเอ่ย เป็นสหายของบาลาทัน โอเค น่าจะเป็นพวกพวกกับบาลาทัน การโดด มีอะไรไหมเอ่ย ไม่มีละ ตรงนี้ บิซีโนดนะคนนี้ เดี๋ยวเราหาทางลงก่อน ทางนี้ป่าวะ ไม่ใช่ นี่เป็นสะพานข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ เดี๋ยว ทางไหนวะ ไม่ใช่ ข้างบนนู้นด้วยวะ เดี๋ยวแป๊บแวะตรงนี้ก่อน อะไร อ๋อนี่ก็เตาหลอมเหมือนกันนะ มีตะแกรงอยู่ด้านล่าง หลอมหรือต้มอะไรนะ มีหม้อ ตรงนี้มีอะไรไหมเอ่ย ไม่น่ามีอะไร เป็นแท่นยก อิฐเหรอ เหมือนอิฐเลยนะ นี่ไม่น่ามีอะไร ไปต่อเลย เดี๋ยวผมหาทางลงดันเจี้ยนอยู่นะ อ่ะเจอละ สะพานข้าม ไปฝั่งนู้นก่อน ผมจำได้แค่เป็นสะพานข้ามนะ เนื่องจากว่านานมาก ข้ามไปฝั่ง นี่เป็นทางเข้าดันเจี้ยนเล็กๆอะฮะ สภาพ มันมัน โหลดยาไม่ทันนะฮะ เป็นซากอารยธรรมโบราณ อันนี้อีกมุมนึงของ ถิ่นฐานชนเผ่าเฮม ที่สูง เดี๋ยวจะหาทางเข้าดันเจี้ยนก่อนนะฮะ ทางไหนวะ ที่เห็นสะพานเว็บๆตรงนี้มีอะไรไหมไม่มีอะไร ว่า แม่มันใหญ่มากเลยนะฮะ ทางด้านมันมีพื้นที่สองโซนเนาะจะมีโซนนอกกับโซนดันเจี้ยนนะครับ ซึ่ง ไม่ได้ใช้ประโยชน์เหมือนเดิมนะ ไม่มีใครมาฟาร์มนะฮะ นี่ไงทางเข้าดันเจี้ยนเจอแล้ว อันนี้เป็นจุดสตาร์ทจากด้านบนนะฮะสูงสุดละแล้วก็เดินลงไปเรื่อยๆลงถึงด้านล่างนะ ดันเจี้ยนข้างในก็จะเป็นเหมือนเหมืองหินนะครับผมแล้วก็มีชนเผ่าเฮม ดู ตลอดเส้นทางนะฮะ เหมือง แต่ว่าชนเผ่าในดันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกับด้านนอกเนาะ มีเตาหลอมด้วย ข้างในจะเป็นตัวแบบสูงๆเลยถ้าเกิดข้างนอกจะเจอแบบว่าเตี้ยป้อมๆนะอันนี้จะเป็นแบบตัวสูงๆนะครับ อันนี้ขนาดเผ่าเรนเจอร์ก็ค่อนข้างสูงนะครับผมก็ ตัวเท่าเอวมันเองนะ ตัวใหญ่มาก มอนเยอะนะครับ ในน้ำนี้ ที่บอกว่าจะมีมอนสิบสี่ประเภทนะครับที่เผ่าเฮมที่ดูตอนแรกเนาะ เยอะมาก เขาก็ตั้งใจแหละครับ ดีไซน์มาเยอะเลย ถ้าเป็นผู้เล่นยุคแรกๆนะครับเขาจะมาฟาร์มมันอยู่แถวนี้เนาะมาเสพบรรยากาศแล้วผมมาไล่กระทืบมันอยู่แถวนี้ฮะ แย่งลูกโกเลมกันนะฮะ โกเลมเป็น mini boss เนาะ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกทีจะมีโกเลมเนี่ย แต่ว่าเนื่องจากว่าตัวละครตัวนี้เลเวลมันสูงมันก็เลย monster เลยไม่มี auto นะ ลักษณะถ้ำจะลึกลงไปด้านล่างเรื่อยๆนะ ไม่กว้างเท่าไหร่แต่น่าจะน่าจะลึกหลายชั้นอยู่นะนี่ก็เป็นอีกห้องหนึ่งเป็นห้องโถง ตรงนี้เป็นซากอารยธรรมโบราณนะครับ นี่ การสำรวจแน่นอน ไป ลงไปเรื่อยๆ ไม่ได้มานานแล้วไม่รู้มันปรับอะไรหรือเปล่านะเพราะว่า ไม่น่าปรับนะเพราะว่าครั้งล่าสุดที่มาก็คือมาทำ quest อะไรวะนัก quest ช่างตีเหล็กในตำนาน นะครับผม อย่างนี้แต่ว่า นานมาแล้ว quest จำไม่ได้ละ มีเตาหลอมเป็นระยะอยู่นะ ลงมาอีกชั้นหนึ่ง ข้างหน้าอะไรวะ ตามกันนะ ตรงนี้ก็เป็นอีกหลุมนึงนะฮะเป็นหลุมวิ่งบนนะเคยมาฟาร์มจำได้ตรงนี้ ตัวเยอะมาก ลงได้นะฝั่งซ้ายนี่ไปไหนวะเดี๋ยว น่าจะไปทางออกอีกทางหนึ่งนะฮะ เดี๋ยวลงไปข้างล่างดีกว่า ลงไปให้สุดของ dungeon นี้นะครับ dungeon ที่ลึกมาก โอ้ยังไม่สุดใช่ไหม ยังลงได้อีกนะฮะ โคตรลึก บอกเลย แล้วก็มืดด้วย ตรงนี้ไม่มีไฟวะ ต้องเปิดหิ่งห้อย อ๋อตรงนี้สว่างเลยครับผม ลงมาอีก มันยังลงได้อีกนะฮะ โคตรลึก บอกเลย มีทางไหนแล้วเนี่ยเดินไปเดินมางงเองอะ นี่ข้างล่าง มันลงได้อีกลึกเลยนะฮะเดี๋ยวค่อยๆเดินลงไปนะฮะ ขนาดเป็นถ้ำแคบๆนะครับผมเป็นเหมือน เรียกว่าอะไรวะ เป็นเกลียววนลงไปข้างล่างนะเป็นแท่งๆนะ นี่นี่โกเลมนี่ให้ดู นี่นะโกเลมจะนอนแน่งๆอยู่นะเนื่องจากว่าเลเวลเราห่างนะถ้าเป็นเลเวล อยู่ใน rank มันอาจจะลุกขึ้นมาตีคุณได้นะครับโกเลมโคตรเท่ครับ เป็น วิวัฒนาการนะครับผม ฆ่ามัน คือมันตายไปสอง skill แรกนะ มันเป็น mini boss นะโกเลมนะมันจะ drop พวก gem ด้วย อันนี้น่าจะเป็น ชั้นล่างสุดแล้วมั้ง เจอกับซากอารยธรรม แท่นหินเหมือนใน History Ark มานะใช่หน้าตามันอย่างนี้นะ เป็นหินแล้วก็มีไฟไอ เฟก นี่ คนนี้เลยเรามาเจอดาราดาราดังนะผม นี่เลยดอรินมอร์กิมนะครับช่างตีเหล็กในตำนานนะคนนี้หลายคนคงรู้จักดีเขามีของขายใน เอฟ สาม ด้วยนะ เออขายของออนไลน์ นะครับช่างตีเหล็กในตำนาน เขาก็ถล่มตนเอ้ย ถล่มตนครับบอกว่าเป็นช่างเหล็กในตำนานน่ะเหรอ มันเป็นเรื่องราวที่นานมาแล้วนะมีมีถ่อมตนนิดนึงนะครับผมช่างเหล็กในตำนาน แกก็มาสิงอยู่ใต้ถ้ำเฮมนะครับโอเคเดี๋ยวก่อนกลับ เซลฟี่กับเฮียแกเท่าไหร่โอ้เฮียตัวใหญ่มากนะจะเป็นเผ่ายักษ์นะฮะ นี่ ranger สูงแล้วนะครับยังแค่ถึงเอวเองเนาะ เอวเฮียพี่แกนะฮะ เซลฟี่เฮียแกหน่อย สักหนึ่งแชะนะครับผมแป๊บหนึ่งนะ เฮียแกไม่ค่อยมองกล้องเลยอะ แต่เฮียแก หาคิมาเต็มครับผมมืดมาแล้ว หาคิเกาะ หาคิก็มา โอเคครับผมถ่ายรูปเสร็จ ก็เดี๋ยวเดินด้านล่างสักหน่อยนะฮะน่าจะหมดแค่นี้นะครับของ ชนเผ่าเฮมใน dungeon นะครับผมก็คือน่าจะสุดละค่อนข้าง เราเดินลงมาไกลอยู่นะเดินมาหกสิบกว่านาทีมั้งใช่ปะ จากด้านบนลงมาข้างล่างค่อนข้างลึกมากเลยนะ ด้านล่างก็จะเป็น ไม่น่ามีแล้วมั้งลองเดินดูแป๊บนึงนะฮะ ซากอารยธรรมโบราณนะ นี่ ถ้าในโซนทะเลทรายจะเห็นบ่อยยิ่งใน dungeon ทรีอาร์คมานี่แบบโอ้โห ผมว่าหลายคนก็ที่ทำ quest ไอ้ช่างตีเหล็กในตำนานหรืออะไรสักอย่างเนี่ยน่าจะลงมาเจอเฮียแกอยู่นะฮะ นี่ไปได้ไหมเอ่ย ตันครับผม อย่างที่บอกไอ้ถ้ำเฮมเนี่ยมันเข้าได้หลายทางเป็นทาง dungeon มันมีทางออกอีกทางเลยไปออกด้านอีกฝั่งเลยนะนี่มีโกเลมแล้ว สู้อ่ะ ก็ ไม่น่ามีอะไร ก็เดี๋ยว episode นี้ก็จะ หมดแค่ เจอกับดอรินมอร์กิมนะผมช่างตีเหล็กในตำนานเนาะ ก็เดี๋ยว เราจะตัดออกไปด้านนอก ครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะตัดไปด้านบนนะครับผม โอเคมาแล้ว สำหรับ episode แปดนะครับผมก็ ชนไอชนเผ่าเฮมนะครับผมเราสำรวจกันที่นี่เนาะ โดยน่าจะหมดแล้วแหละสำหรับ อี พี ต่อไปเราจะไปที่ไหนกันก็เดี๋ยวรบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับผมสำหรับ อี พี ต่อไปนะครับผม ก็ยังจะอยู่ในโซนเมเดียก่อนนะครับเพราะใกล้จะหมดละเหลืออีกหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็เดี๋ยวถ้าจบเมเดียเราจะย้ายโซนไปโซนอื่นครับผมโอเคครับขอบคุณมากครับผมเข้ามารับชม